อ้า เกิดใหม่ เอ้ย อ้ายสัตว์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 อืม อ่า กินผลแสงได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวผลแสงก็ต้องฟาร์มให้มันบินได้อีกอะ แต่ไม่ก็ยังเป็นระยะตรง เออ เปิดคลิปแล้ว กลับมาอีกครั้งกับการฟาร์มบอก และรอบนี้เราจะฟาร์ม ไม่ได้ฟาร์มเวลแต่ฟาร์มเงิน ให้ถึงเจ็ดแสนห้า เพื่อไปซื้อฮาคิสังเกตเลยแหละ มึงไม่ได้ เอ๊ะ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  เดี๋ยว ไอเทมอีเวนต์กูคือ สี่สิบถ้าครบห้าสิบแล้วเราแบ่งนั่นดีกว่า เราไปซื้อ เอ พี คูณสองฟรี ไม่ต้องหรอกเพราะ มันน่าจะหมดดีในการบวกกันนี้ไปแล้วมั้ง แต่ทำไมกูรู้สึกว่ายังไม่น่าแต่มันยังสามารถแลกของได้อยู่อะ มานี่ เงินไหมกูดีๆ มาสักแสนสองแสน อืมผลกูก็ไม่ได้ผลสายโลเกียซะด้วยเอ้ยไม่ใช่ผลสายพาราดีเซียซะด้วย มันโลเกียหรือพาราดีเซียวะกูไม่รู้อ่ะ จะทำความรู้ได้คลิปมาสอง อี พี ซึ่งก็อยู่ไว้ที่สอง อี พี ก็ ไม่ทำอีกเลย เดี๋ยวค่อยมาทำช่วงหลังๆ เดี๋ยวขอฟาร์มไม่เต็มแล้วค่อย ทำก่อนนะนะ ไอเทมอะไรดอกอีก ปีกกูได้ปีกละ นอนตั้งนานกว่าจะได้ปีก แล้วกูได้ปีกแล้วกูก็ต้องฟาร์มเศษเหล็กอะ ตอนนี้กูเหลือแค่เศษเหล็กที่ต้องการเนี่ย ไม่ไม่ ให้กูสักที ในโซนนี้ก็ฟาร์มปีกไปเยอะๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยว มันไม่ drop
เขามาประกาศอะไรป่ะ ฮะ เขามาประกาศอะไร เขามาประกาศอะไร อ๋อ อ๋อเนี่ยที่รถวิ่งผ่านไปอ่ะ อ๋อ
อืม เออฟัน เดี๋ยวดาบเจ็ดสิบหกละ เดี๋ยวถ้าฟาร์มด่านนี้ครบก็ต้องไปใช้ดาบแตงคูนเหมือนเดิม เพราะว่าดาบนั้นดีกว่า อันนี้ก็ฟาร์มเวลให้มันเยอะๆเสีย เดี๋ยวก็จะมีการทำผลนะ ให้มันใช้ได้ทุก skill หลานอะไรเกิดข้อผิดพลาดอ่ะ หนึ่ง มีใครแฮกรหัสกูป่ะเพราะมีคนใส่รหัสกูไปขึ้นต้นด้วยด้วยไอ้ได้นะ มีคนใส่รหัสกูโดยปกติ ก็มีคนมีการรู้แบบแผนด้วย ก็มีคนแฮกอะ แต่กูไม่ได้ดีอะไรมันจะให้กันด้วย เอาแล้วมันกดกระโดดไม่ได้ โอ้ยจริงๆ ขึ้นไปอีกรอบ ได้ละอืม ว่าแล้ว เอาเอาเอา กูเกลียดเกมนี้แล้วเนี่ย ถึงมันจะเป็นเกมหากินกูก็เหอะ แต่มึงจะ อะไรวะ เอาเนี่ยมันทำไมมันกดกระโดดไม่ได้ จริงจริง สงสัยต้องมาจุดเกิดไว้ตรงนั้นแล้วเพราะว่าของแคนนี่เราก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไปแล้ว ไม่มีธุระอะไรไปไหนแล้ว ไม่ให้มาจุดเกิดไม่ไหน ปัง มาจุดเกิดแล้วก็โอเค ฟาร์มเงิน ได้ละ ถ้าอันที่สามร้อยเก้าเก้า ไอ้นั่นก็ต้องประมาณสี่ร้อยละ ไหนๆแล้วก็ทำ สร้างใหม่แล้วแล้วไหนขอลองรีวิวดิ มองจากมุมสูง ไม่มีห้ายักษ์ไง ก็แรกก็จะเป็นแบบนี้ไหนขอลองดูใหม่ดิ ลองตีใหม่มอนเตอร์ดิ เอาหมวกกันมีไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ตีแบบนี้เอ๊ะ ก็ได้อยู่นะ เนี่ย ไอ้ดาบนี่มีดาบไหนที่ยังไม่เต็มไหม เต็มหมดแล้ว นั้นก็ดาบแสงฮูดโอเคเอามา ปืนก็มีอันเดียวอยู่แล้ว คนก็เก็บยังไม่เต็มทุกอัน ในเวลาฟาร์มผล สารสะเทือน ฉันสะเทือน ร้อยสอง เฮ้ย ไอ้นี่สี่ร้อยจริงด้วย ไม่เคยดูพลังตัวเองเลยว่ามันสี่ร้อยตอนไหน เออสั่นสะเทือน เออใส่สั่นสะเทือนทั้งวงการแล้วได้นะ สั่นสะเทือนทั้งวงการ สั่นสะเทือน เหมือนกับว่าดาบก็ เจ๋งกว่าอยู่ดีว่ะ นั้นนะ ดาบเราให้ไปผลสั่นสะเทือนแล้วกัน โอนสั่นสะเทือนยังไม่ อายุ สั่นสะเทือนทั้งวงการ อืมอ่า ฟันกู นี่ อืม เข้าไป อืม เมื่อไหร่จะได้ไปโลกสองโลกสามว่า ถ้าเลือดกูยังรีโหลดไม่เต็มมึงก็อย่าเข้ามาใกล้ใกล้หลบได้หลบได้อีก แล้วไอ้นี่ก็เหนียวเหลือเกินมันเหนียวเพราะอะไรเนี่ยผมเนี่ย เลือดกูยังไม่เยอะมึงก็อย่าเข้ามาใกล้กู เลือดกูเยอะแล้วมันก็จะโดนคอมโบอย่างนี้แหละ สะสะเทือนทั้งวงการ อืม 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 เออมีมารยาทนะยืนรอด้วย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เควสไอ้สัตว์มึงมาอยู่อะไรตรงนี้ โอ้โหมา ไม่มีคนเขา เราต้องมีบ่อย ต้องรีบฟาร์มเงิน นี่กลับมาแล้ว และนี่ โทษทีกูเผาสกายเปีย กูเป็นเผาเดียวกับมึงก็แหละ เพราะงั้นก็ แต่กูมีพลังสั่นสะเทือนว่ะ สั่นสะเทือน อืม ว่าอันนี้สั่นสะเทือนมือถึงสองร้อยถึงนานอ่ะ ไอ้กูจะตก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  เกือบหลับแต่กลับมาได้ อันนี้จะหลับ สั่นสะเทือน สั่นสะเทือน ครั้งสุดท้ายแล้วพวกมึงเนี่ย อย่ามายุ่งกับกูไอ้มึงโดด ตกหลุมตายซะมึงอ่ะ มึงยังไม่ กูแม่น สี่ร้อยหกสิบองศาแล้วยิง เออ อุ้ยฉันออกไปอย่างนี้แล้ว สั่นสะเทือน พอสั่นสะเทือนกูได้ฟาร์มนานแน่ แต่ตรงนี้มันน่าจะน่ารำคาญเพราะงั้น ทำไมกูรู้สึกละอายกับการฟาร์ม Blox Fruits วะ ดูไม่สนุกไม่มีเพื่อนฟาร์มด้วย และคนที่เป็นยูทูบเบอร์แต่ละคนที่ผมรู้จักก็ search มาเขาฟาร์มตรงนี้ไปแล้ว งั้น เดี๋ยวแต่เป็นส่วนที่เราทำว่าทำ quest ใหม่ได้เลยหรือไม่ก็เงินครบอะ ตอนนี้ผมก็ได้แลก ใส่โค้ดเป็นค่า อี เอ พี คูณสองแล้วก็วาร์ป เราก็จะฟาร์มเงินต่อ อีกนานนะกว่าจะได้
ก็สวยน่ะมึงไปกวนลูกกูลูกกูตื่นเลย มึงไม่ปลุกกู มึงว่ากูจะปวดหัวมึงก็ตื่น มึงปลุกกูตอนไหนตอนที่กูบอกว่ากูปวดหัวมึงก็ไม่ตื่น มันไม่ปวดมันเหรอ มันไม่บอกกูว่ามันหิวข้าว ไม่เลย อืมยาวยาว ตื่นมาอย่างนี้เล่นโทรศัพท์มึงคอยจะ ตักกูด้วยมึงเล่นอย่างนี้ มึงไม่นอน
เอ้า มา skill กูคูณนานอะยาวนานอะ เอ้ยอย่าไปยุ่งกับกูอย่าไปยุ่งกับกู มันไม่มีการเพิ่มเงินเล่นๆเลยหรอ
ไปขับรถไป
อืมแบบว่าเพิ่มเงินอะ เพิ่มเงินจริงๆอะ สักล้าน สองล้าน กูต้องฟาร์มอย่างนี้ปะเนี่ย เงิน เงินอะไรคูณสองแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมต้องอุ้มอ่ะ
อืม เออ ร้อยแปด
มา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 หมูเด้ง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 
อืม
หมูเด้ง ตีติ้วดีติ้วดีติ้วแล้วก็หมูเด้ง ตีติ้วติ้วติ้ว
เออ เป็นไรกัปตันเป็นไรร้องทำไม ทำเป็นตัวที่น่าสนใจ